ป๊อกกี้ช็อกโก้บานาน่าใหม่จากกูลิโกะ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ สบู่สมุนไพรฟอเร่อาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพร เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม การช่วยเหลือเอื้ออาทรกันนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อืมแต่การที่มีหญิงและเอามาแบ่งกันนี่จะเป็นยังไง <laughs> ต้องลองดูเรื่องนี้ครับ แบ่งปันเพื่อนเชิญชมครับ
นี่เอ
ฮะ
คืนนี้ไปนอนกับเจไหมล่ะ
โอ้ ใจถึง
ถูกใจให้ฟรีนะ
โอ้โห เมื่อความต้องการตรงกัน ความมันก็เกิดขึ้น โอ้ยป้าโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห เขาอ่อนเลยเว้ย อ่ะฉันแง้มประตูไว้แล้วต่อเลย
ขอบใจเพื่อน ยอมซะยอมซะนะจ๊ะ โอ้โหสุดยอด
อ่อนเลยไหมล่ะ
กันเลย
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกสองคนพวกแกข่มขืนฉัน
เดี๋ยวน้องเข้าใจผิดแล้วข่มขืนน่ะเฉพาะเพื่อนผมคนเดียวมึงเพราะเมื่อกี้เธอเต็มใจไปกับฉันไม่ใช่เหรอแล้วฉันจะข่มขืนได้ยังไงล่ะ
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันจะเอาสองคนเข้าคุกให้ได้
นี่ผิดคนเดียวนะป้าเพราะเมื่อกี้เนี่ยป้ากับผมเต็มใจเข้าไปด้วยกันนะ
เดี๋ยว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 อาจารย์ก็แอบดูป้าสาย
ป้าสายหยุด
สายสิญ
อาจารย์ครับ
เอาว่าไง
ในคดีข่มขืนเนี่ยถ้าผู้หญิงเขายินยอมเนี่ยแล้วเลยอายุบรรลุนิติภาวะแล้วผมไม่ผิดฐานข่มขืนใช่ไหมครับ
ในคดีข่มขืนเนี่ยรุ่นวัตถุโบราณเนี่ย
เขายินยอมอ่ะ
ถ้ายินยอมนี่ไม่ผิดฐานข่มขืนเลย
เป๊ะไหมครับ
เป๊ะมาก
อะไรจะดีใจขนาดนี้
แม่นานๆได้คนแก่
อ๋อนี่ได้คนแก่ไปแล้ว
ดีใจ แม่คุณเห็นเขาจะได้มั่งจะเอาหรือไง
โอ้นี่คดีข่มขืนนี่เจอผู้ชายแบบนี้ผมก็หนาวเหมือนกันนะ รุ่นนี้รุ่นอาวุโส
ใช่นี่เขาเรียกรุ่นวัตถุโบราณ
ต้องเรียกกรมศิลปากรมาด้วยทำไมทำไมแจ้งความ พยายามทำลายวัตถุโบราณ
เอาจับผมเข้าคุกแล้วอาจารย์
คุณป้าจะเอาเข้าคุกทำไมนี่คุณป้ายอมเขาไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยอมค่ะแต่คนนู้นน่ะไม่ยอม
ไอ้เต่านี่ไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอม
มันมาข่มขืนเหรอแล้วมันข่มขืนได้ยังไงอ่ะ
ก็เอเขาเปิดประตูให้อ่ะ
แง้มไว้เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะข้อกฎหมายข้อกฎหมาย
กฎหมาย
เดี๋ยว เฮ้ยข้อกฎหมายพลิกแล้วเว้ย
ไม่ใช่พริกธรรมดานะมันคว่ำด้วย
เมื่อ เมื่อกี้นี่อาจารย์วันชัยบอกว่าไม่ผิดฐานข่มขืนไง
เอ้ยนี่ต้องทำความเข้าใจกันหน่อย
เออว่าไป
นี่เขายอมเราเราไม่ผิดอยู่แล้ว
ใช่
แต่ตอนที่เราเปิดประตูให้เพื่อนเข้าไปได้ส่งซิกมาเนี่ยพวกนี้เขารู้เห็นเป็นใจพวกไฮเปอร์พวกนี้เขาเรียกสนับสนุนให้เกิดการข่มขืนติดคุกเหมือนกัน
มันพลิกยังไงครับ
อ้าวอาจารย์ประมาณให้ชัดเจนเลย
มันพลิกอยู่แล้วล่ะครับครับตอนที่เอไปร่วมหลับนอนกับพี่เขานี่นะ
มันพลิกยังไง เขายอม
เอไม่ผิดหรอกเขายอม
เออ
แต่พอเอเสร็จแล้วเอแง้มประตูเข้ามาแล้วให้เต่าเข้าไปข่มขืนเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าเป็นพวกผู้สนับสนุนกระทำความผิด
อ๋อถ้าเจ้าเต่าโดนสิบห้าปี
ไอเอต้องโดนห้าปี
คำชวน ใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ